ได้รับของเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Sound Card นะครับหรือว่าการ์ดเสียงสำหรับไลฟ์สดนะครับเป็นรุ่น F9 K-Song Live Sound Card Sound Card รุ่นนี้นะครับมีความสามารถในการ เอาไปไลฟ์สดร้องเพลงอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะเอาไปบันทึกเสียงก็ได้นะครับเรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ปาบเข้าให้นี่เปิดมาแล้วนะครับก็จะเจอคู่มือการใช้งานนะครับนี่นะฮะนี่คู่มือการใช้งานโอเคเราก็มาดูนี่นะครับมีการซีลการแพ็คอย่างดีนะครับการสะเทือนนะครับมีโฟมนะครับเดี๋ยวเราก็เอาโฟมการสะเทือนนี่ออกไปก่อนนะครับแล้วก็มาดูนี่นะฮะนี่มีสายสัญญาณแถมมาให้3เส้นนะครับ นี่ แล้วก็เอาสายออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดู ตัวมันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ เป็นลักษณะเป็นโลหะนะครับ ค่อนข้างจะทนทานนะฮะแล้วก็มีการเคลือบสีดำกันสนิมด้วยนะครับนี่ แล้วก็มี fader สำหรับเลื่อน ระดับเสียงต่างๆนะครับมอนิเตอร์ในการปรับเสียงแหลมเสียงทุ้มแล้วก็การอัดสัญญาณเข้าในการอัดนะครับแล้วก็สัญญาณเข้าของเพลงส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นจอ สำหรับดูสถานะนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ปุ่ม หมุนระดับของสัญญาณเข้าของไมค์นะครับแล้วก็ด้านขวานี้จะเป็น ปุ่มสำหรับบิดหมุนปรับเพิ่มเสียงก้องนะครับ reverb นั่นเองเวลาเราร้องเพลงนะครับส่วนปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเป็นพวก sound ตบมุกรับมุกอะไรต่างๆนะครับนะอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปว่ารุ่นนี้มีแบตในตัวนะครับสามารถ เปิดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องเสียบสายไฟตลอดเวลาก็ได้นะครับโดยการนี่นะครับเห็นปุ่ม power ไหม สีแดงนี่นะ นี่ปุ่ม power นะครับ โดยการกดค้างไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ กดค้างไว้อย่างนี้ พอมันขึ้นแล้ว นี่ฮะ เมื่อพร้อมใช้งานแล้วมันจะเป็นนี่เป็นอย่างนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับนี่ส่วน connector ด้านหลังนี้นะครับเป็น connector สำหรับเชื่อมต่อในการใช้งานต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับครั้งหน้าผมจะมา อธิบายและใช้งานจริงให้ดูเลยนะครับว่าใช้งานยังไงเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังสั่งไมค์คอนเดนเซอร์ใหม่ตัวนะครับสำหรับใช้งานจริงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอลาแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเนื่องจากเวลาอัดคลิปไม่พอแล้วนะครับผมอัดใน TikTok นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะสั่งมาลองเล่นใช้งานจริงดูก็สามารถคลิกลิงก์กระเช้าสินค้าด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ